แมวเหมียว แมวเหมียว มีความสุขเล่นกันในวัด สุขสันต์สบายใจ <laughs> เพลิดเพลินจำเริญใจ เด็กวัดโป่งชัย แจ้ห่ม ลำปางครับ ครับ ก็นำภาพความสุขความน่ารักของน้องๆ เหมียว ให้กับทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกัน เด็กๆ ก็มีความสุขอยู่กับธรรมชาติแสนสุขใจ เด็กวัดโป่งชัย แจ้ห่ม ลำปาง เล่นกันปีนต้นไม้ ปีนต้นไม้ กระโดดโลดเต้นวิ่งปีนต้นไม้กันแล้ว เอาแข่งกัน แข่งกัน อ้าฮะ <laughs> เหมียวตกใจ เหมียวตกใจ ก็เล่นด้วย เขาปีนต้นไม้ขึ้นด้วยกัน ตกใจไหมครับ ตกใจกับช่อผกา ช่อผกาก็กำลังจะเล่นสนุก <laughs> ตอนนี้เลยตกใจร้องเสียงดัง นิ่งไปเลย <laughs> นิ่งไปเลย เงียบไปเลย ใครร้องเสียงดังเมื่อกี้ ใครร้องเสียงดัง ใครนะ ทรัพย์ทวี ทรัพย์ทวีอยู่บนนั้นเล่นเสียงดัง เขาไม่ได้แกล้งหรอก เขาเล่นวิ่งไปด้วยกัน ตัวเองตกใจเอง ตัวเองตกใจเอง ทรัพย์ทวีขี้กลัว ทรัพย์ทวีตกใจร้องเสียงดังเลย ร้องเสียงดังแกวกแกวกแกวก เพื่อนๆ หนีหมดแล้ว ไม่เล่นด้วยแล้ว กี้กำลังเล่นสนุก ร้องเสียงดังเลยตกใจวิ่งกันหมดเลยครับ ครับ ก็นำภาพความน่ารักของน้องเหมียวให้กับทุกท่านได้ดูได้ชมกัน ไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปต่อไป โชคดีมีสุขทั่วกันทุกคนทุกท่าน สาธุ